ก็คือผู้จัดการร้านนี่เนี่ย ไอ้หวังเจี้ยนหัวนั่งนับเงินอยู่ เนี่ยคุณดูหลังร้าน พนักงานสิบคนมันเป็นไปได้ยังไง คุณทำคุณก็ต้องทำให้มันดี คุณไม่ใช่ทำมั่วๆเพราะมันเป็นคดีสำคัญ นะ แล้วตอนนี้คุณระแวงไปหมดระแวงว่าใครเอามาให้ผมอย่างงู้นอย่างนี้ผมช่วยคุณนะเนี่ย เนี่ยอ่ะ ถืออยู่ในมืออ่ะ โอเคไอ้หวังเจี้ยนหัว แล้วดูนี่ดูรูปอ่ะอันนี้นะคนนี้นะอ่าโดนจับ ตอนนี้มันเสี้ยนยามากดูมันดูสภาพมัน นี่คือสภาพหวังเจี้ยนหัว ใส่กุญแจมือสองข้าง นะทำร้ายตัวเอง นี่คือขบวนการจีนเทาของแท้และผมบอกว่าขบวนการอย่างเนี้ย มันเติบโตเสิร์ฟสามเหิมเกริมขึ้นมาเพราะอะไร ต้องเพราะตำรวจแน่นอน เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจละเลยปล่อยปละไม่เอาใจใส่ในการปราบจีนเทา ตั้งแต่ นู่นผ่านนี่เข้ามา มีการ อนุมัติมียามีขายมีฝากมีเอาเข้ามาเอง มีเป็น organization มีผู้จัดการร้านมีคนดูแลเงินมีคนดูแลยา คุณหาอะไร ใช้ได้ปะ ขบวนการนี้ จะจัดการตู้ห่าวได้ พยาน เอาละ ผมอะ เป็นคนส่งพยานเอกไปผมก็ยืนยันแล้วว่าผมส่งพยานเอกไป พยานเอก พยานเอกพยานปากเอกคือพยานที่รู้เห็นเป็นมือซ้ายมือขวานายตู้ห่าว นะครับ แต่ตำรวจมี พยาน เด็กเสิร์ฟอีกสองคน ส่วนหญิงบริการที่เห็นว่าใครเสิร์ฟใครเสพไปหมดแล้ว ไม่มีใครมา ส่วนคนสำคัญตัวการ หนีหมด ขึ้น private jet ปล่อยไปตำรวจเองเป็นคนปล่อยไปเองด้วย ไอ้โคมไพร และอย่างที่เมื่อวานนี้ผมไปเจรงานนี้ทั้งงานเนี่ยเพิ่งย้ายผู้กำกับสน.ยานาวาไปคนเดียวเอง มันเป็นไปได้ยังไงครับ ปกติเห็นบ่อนนี่ก็ย้ายห้าเสือสอนอแล้วนี่ทั้งบ่อนทั้งยาทั้งโอ้โห สน.ยานาวาเนี่ยผมว่านะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ต้องย้ายหมดเลย ไม่ใช่ห้าเสือแล้วตอนนี้เหลืออยู่สี่เสือ แล้วส่งเสือหิวมา มาแทนก็ทำปัญหาอีก กึ่งเสือกึ่งหมา เสื้อผ้าอะไรไป ไปจัดการเผาไปอะไรเพื่อจะกลบเกลื่อนว่าผู้หญิงจีนที่เพิ่งมาเนี่ยเสพยาโอเวอร์โดสช็อกตาย แล้วพ่อแม่ผู้หญิงเนี่ย มาตามแล้วมาร้องกับสถานทูตจีนในประเทศไทยสถานทูตจีนในประเทศไทยติดต่อบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กไปตามจับ แล้วคุณดูแล้วกันว่าสุทธิสารเป็นยังไง เก็บคดีไว้เป็นเดือน ตายตั้งแต่กันยานู่น แต่เก็บไว้ แล้วปรากฏว่าไงห้าเสือสอนอก็ยังอยู่อีกอะ ผมถามคุณหน่อยว่าอย่างเงี้ยมันคืออะไรผมไม่ได้ไปทำลายองค์กรตำรวจ แต่ผมพูดความจริงให้ฟัง และข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ผบชน ไปจัดการพวกนายร้อย ไปจัดการไอ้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 รองผู้กำกับคนโน้นคนนี้หาว่าเป็นไส้ศึกเป็นเกลือเป็นหนอน ท้ายสุดหันไปหันมาหันเจอไม่เจอเจอใครหันไปหาสมบูรณ์ไอ้สมบูรณ์ก็คือคนที่ตอนนั้นผบชนมาแถลงแล้วก็จับตัวเนี่ยคนเนี้ยอ่าคนดีนะอ่าจูวิทย์บอกว่าเสียแล้วนะจะเกษียณแล้วทำไมเขาทำงานไม่ดีเหรอเอ้าหันไปหานั่นอีกเพราะผมดันได้ผังเงินที่สมบูรณ์มันทำมาสมบูรณ์สุขศรีดาวเรือง แล้วยังไง มันมีประโยชน์อะไร วันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปเอ่ยไปกล่าวในสิ่งที่มันเป็นอดีตไปแล้วแต่ผมย้อนอดีตให้คุณ อ่ะ เรื่องต่อไปผมพูดใช่ไหมอันนี้คุณได้แล้วนะอ่ะอันนี้ คิว อาร์ code ที่จะเชื่อมโยงผมก็เอาผังเงินมาให้ดูว่า มันมีอ่าอ่าเส้นเงิน มันมีเส้นเงิน เส้นเงิน จาก คิว อาร์ code ที่ร้านจิ้งหลิง ไปสู่สองคน จีนคนที่หนึ่ง จีนคนที่สอง สองคนนี้มีเส้นเงินไปสู่จีนคนที่สามและไปสู่บัญชีม้าคนไทย นะบัญชีม้า บัญชีม้า ยิงตรงไปที่อู้ ไปที่โมเดิร์นเจ ซึ่งเป็น ของ ตู้ห่าว เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ผมอธิบายชี้แจงเนี่ย ผมอธิบายให้กับสังคมเพราะ คนที่ทำงานนั้นน่ะ หนึ่งทำงานไม่เป็น สองทำงานแล้วไม่ปล่อยปละไม่รู้ว่าเป็นคดีใหญ่ สามกระบวนการจีนเทาถ้าผมไม่พูด เอาเป็นว่าให้ตำรวจทำแล้วกัน ผมเชื่อว่าตู้ห่าวเนี่ย ค่อนข้างจะหลุดนะ นักเที่ยว อ้าวเมื่อกี้คุณเห็นแล้วนะในคลิปอ่ะอ่ะเปิดต่อวิ่งไปวิ่งมา ฉี่ม่วงสมมุติละกันคุณไปเที่ยว คุณไปเที่ยวสถานบันเทิง ถูกไหมนั่ง เสร็จตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมาครับเปิดไฟ ปิดเพลง ตัวชี นั่นคือสถานบริการสถานบันเทิงโดยทั่วไป แต่สภาพเมื่อกี้เนี่ย คุณเห็นนะเขาก็รู้ว่าโอ้โหมีการฝากยา เสพไม่หมดฝากยาได้ นั่นไม่ใช่สถานบริการทั่วไป สถานบริการทั่วไป เอาทิ้ง ยาไม่มีตรวจเลยไม่มียา ที่พื้นยาเต็มไปหมดตัวฉี่ ฉี่ ฉี่ม่วงอยู่ฉี่ขาวกลับบ้าน แต่นี่ มันไม่ใช่สถาน บริการ มันเรียกว่าสถานมั่วสุมเสพยาชัดๆคลิปคุณก็มีคุณบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องอ่ะคุณก็ดูเลยสิ วันนั้นคุณก็เปิดดูได้ ปรากฏว่าฉี่ม่วง อยู่ ฉี่ขาว กลับบ้าน <laughs> ไล่ฉี่ขาวเนี่ย คุณไม่ได้คิดจะเก็บเขาเลยนะมือถือตรวจดู WeChat เหตุที่ WeChat เพราะจีนมันใช้ WeChat มาได้ไงความสัมพันธ์ ตรวจดูหรือเปล่าว่าเออจ่ายเงินจ่ายให้ใครยังไงล้วนจะเป็นพยานทั้งนั้นไอ้พวกฉี่ม่วงตรวจไปตรวจมาคุณเหลืออยู่เจ็ดสิบเจ็ดคน คุณไปนู่น ตมคุกตมนะครับตอนนี้เหลืออยู่สิบคน คุณเห็นหรือยัง เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าไอ้ที่อยู่คุกตมเนี่ยเขารอ deport กลับ แล้วแม้เป็นแค่พวกเสพยา เขาจะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้ไม่ผิด และจีนเนี่ยโดยปกติเนี่ย มันไม่ให้การปรักปรำด้วยกันหรอก สมมุติละกันคุณเป็นคนไทยคุณไป แอล เอ คุณไปจับกลุ่มทำอะไรกันไม่ดีเสร็จแล้วปรากฏว่าตำรวจอเมริกาจับและคนไทยด้วยกันมันจะซัดกันเองไหม ใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอธิบายเรื่องไทม์ไลน์ผมอธิบายเรื่องการงานจะจัดการจิ้งหลิงเรื่อง พยานนะครับเรื่องนักเที่ยวที่หายไปเรื่อง คิว อาร์ Code เรื่องสถานที่เสพยาทุกอย่างเนี่ยผมเป็นตัวส่งเสริม ประชาชนอย่างผมเป็นตัวทำงานส่งเสริมท่าน ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมพูดอยู่เสมอที่มันเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น ที่ทำให้ จีนเทาเนี่ยเข้ามา คุณคงลืมไปแล้วสังคมไทยลืมง่ายพอผมพูดไป อาทิตย์นี้อาจจะเขียนข่าวอาทิตย์นี้อาจจะเขียนข่าวปรากฏว่าตอนนี้ลืมแล้วใครอ่ะ อ้าวช่วยผมหน่อยสิ คุณมากับผมตั้งแต่ต้นนะคุณยังลืมแล้วเหรอ ตม จำไม่ได้เหรอ ตมตรวจคนเข้าเมืองถูกไหมล่ะ จำไม่ได้เหรอครับที่ปีหกสามหกสี่ต่อวีซ่าต่อจนมือเมื่อยอ่ะทีละสองแสนสามแสนนะครับอ่าอ่าสามคนเนี่ยอ่ากฤษดาตมสี่เดชาสี่ห้าณัฐวุฒิณัฐวัฒน์ อ่าทั้งสามคนเนี้ยคุณจำไม่ได้ผมพูดอยู่ตลอดเออนี่สองคนนี้เป็นสื่อด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถามดูผมว่าเอ๊ะทำไมมีสื่อมารุ่นใหม่มาด้วยเหรอ เออ อ่าอ่าตมไง จำได้ไหมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วตอนนี้เนี่ยที่บิ๊กโจ๊กไปนู่นไปนี่ไปดักมาแล้วผมบอกว่านี่มันรุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กนะ ผมถามผบตรสั้นๆง่ายๆว่า คุณจัดการอะไรกับตม บิ๊กโจ๊ก ผมตั้งคำถามกับท่าน บิ๊กโจ๊ก ว่าทำอะไร กับเรื่องนี้บ้าง เอาคำถามผมไปใส่ ไมค์เอาไปจ่อถามบิ๊กโจ๊กหน่อยใช่ไหมบิ๊กโจ๊กจับแล้วตอนนี้เป็นยังไงใช่ไหมอ่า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  สน.ยานาวาสี่เสือสน.ใช่ไหมจิ้งหลิงอยู่ยานาวาใช่ไหมท็อปวันอยู่ที่ไหน สุทธิสาร ใช่ไหมคลับวันพัทยา ที่ผู้กำกับสภ.พัทยา ดังจะได้ดีด้วยนะ คือย้ายให้แบบเสมอตัวหรือต่ำลงมันถูกลงโทษหรือเปล่าครับวันพัทยามึงมียาขายมึงไปเข้าไปซื้อจากคลับวันเป็นเครือข่ายเดียวกับท็อปวันปรากฏว่ากำลังจะย้าย ผู้กำกับ ขึ้นรองผู้การบชน.ในเที่ยวนี้ที่กากบาทวุ่นวายกันอยู่เนี่ย คุณคิดดูแล้วกันนะนะผมว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับองค์กรตำรวจซึ่งมันใหญ่เกินไป เราได้ยินได้ฟังเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาหลายครั้งหลายหน มันไม่เคยสำเร็จหรอกครับและไม่มีวันสำเร็จต่อไปก็ไม่มี ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมมาชำแหละให้เห็น เดี๋ยวเดือนนี้คุณก็จะเห็น รองผู้กำกับขึ้นผู้กำกับผู้กำกับขึ้นรองผู้กำกับขึ้นผู้การเดือนนี้เขากำลัง ผบ.ตรกำลัง ไอ้โน่นไอ้นี่เยอะแยะ กำลัง เขาเรียกอะไร กำลังทำโผ และปรากฏว่าโผนี้เนี่ย เฮ้ยทำไมไอ้คนมีปัญหามันดันได้ดีดีขึ้นใช่ไหม แล้วบชน.เนี่ย จะเอารองจะเอาผู้กำกับที่พัทยามาเป็นรองผบชน.โอ้โห อย่างนี้มันไหวเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้ไปตีใครนะแต่เอาเฉพาะที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้ว การชำแหละหรือการทำของผมเนี่ยเป็นการสะท้อนให้เห็นภาพทั้งหมด ด้วยตัวผมคนเดียว ทำได้ คนคนเดียวในสภายังสามารถล้มรัฐบาลได้ถ้ามีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือ ทีนี้เมื่อวานนี้ผมก็คุย ผมตั้งใจจะไปตั้งเทียนจุดเทียน นะครับไปจุดเทียนให้เห็น เปิดไปเรื่อยๆ พวกเอกสารต่างๆเหล่านี้คุณเอาได้เลยนะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมส่งให้ นะ พวกนี้ คุณคิดดูสภาพแล้วกัน คุณคิดดูสภาพแล้วกัน คือไทยเรานี่แม่งก็เยอะแล้วนะมึงยังจะเอาจีนมาด้วย ผมถามว่าเนี่ยนะอันนี้คือผู้จัดการร้านนั่งนับเงินอยู่ในคลิปนะ นะแล้วตอนนี้กลายเป็นเสี้ยนยาไง นี่กลายเป็นภาระของประเทศเรานะ คือพวกนี้อยู่นี่มันก็ต้องกินหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วผมถามว่าคุณจะเลี้ยงพวกมันไว้ คุณคัดเขาเข้ามาเองนะ คุณไม่ได้ตรวจสอบเลยนะ คือเอาคนอย่างนี้เข้ามาเนี่ยจีนอย่างนี้เข้ามาเออถ้าคุณมาท่องเที่ยว นะ คุณมาชับจ่ายใช้สอยไม่มีปัญหาหรอกเรายินดีต้อนรับอยู่แล้วไทยจีน แต่คุณเอาจีนเร็วๆจีนแบบนี้มาเนี่ย มันเป็นภาระให้กับสังคมเราหรือเปล่า คุณปล่อยเข้ามาได้ไง คุณสนิทสนมกับเขาด้วยตู้ห่าว มันสนิทสนมยังไงก็คุณดูแล้วกันนะ เครือข่ายวงสาคนาญาติมันนี่ตำรวจ เพียบ แล้วมันก็อยู่ในวงการตำรวจ แล้วมันเติบโตขึ้นมาก็เพราะตำรวจอีกใกล้ชิดคนนั้นใกล้ชิดคนนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าต้นเหตุของเรื่องนี้ ถ้าคุณถามต้นเหตุผมจากการที่ผมทำมาโดยตลอดเนี่ย นะครับจากที่ทำผมทำมาทั้งหมดเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่า ต้นเหตุของเรื่องนี้ มันมาอยู่เรื่องเดียว คือการทุจริต เป็นการร่วมกัน ทุจริต สังคมไทย เป็นการร่วมกันทุจริตสังคมไทยเพราะอะไร เพราะการสนับสนุนของ เราต้องมีเหมือนกันล่ะครับคือตัวการ แน่นอนตัวการตอนนี้คุณได้ตัวคือตู้ห่าวคุณร้องหาตู้ห่าวตู้ห่าวคนเดียวแต่ตู้ห่าวมันทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ ก็จะมีผู้สนับสนุน ผู้สนับสนุน ผมบอกเลยว่า ตำรวจ ถ้าไม่มีตำรวจตู้ห่าวมันไม่มีโตอย่างนี้หรอกครับ ผู้สนับสนุนคนที่สอง ก็คือ หน่วยงานรัฐ เอาละจะเป็นใครก็แล้วแต่ผู้สนับสนุนที่สามก็คือ นักการเมือง คุณจะเห็นภาพได้ จากการที่ไปถ่ายรูปที่โมเดิร์นเจมคนโน้นคนนี้คุณจะเห็นเครือข่ายนักการเมืองนะครับคนโน้นคนนี้ คุณจะเห็นหน่วยงานรัฐคนโน้นคนนี้ นะครับ และ นี่คือเหตุผลว่าทำไมฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลถึงเงียบไง เพราะกระบวนการนี้มันแผ่เข้าไปทั้งสสฝ่ายค้านสสรัฐบาล ถ้าไม่อย่างที่ผมพูดจริง อภิปราย ไม่ไว้วางใจกลางเดือนนี้คุณซัดให้ผมดูสิ ถ้าแน่จริงผมฝากถามเลยว่าคุณซัดเรื่องจีนเทาสิทำไมคุณถึงไม่มีใครจัดการเรื่องจีนเทาไม่มีใครพูดเรื่องจีนเทาทั้งฝ่ายสสฝ่ายค้านทั้งสสฝ่ายรัฐบาล ผมตั้งคำถามสงสัยในฐานะประชาชนผมไม่ได้อยากจะเป็นสสนะอย่าไปเข้าใจผิดอย่าคิดว่าผมจะไปแย่งตำแหน่งผมไม่เอา นะครับ แต่ผมตั้งคำถามสงสัยว่าเพราะอะไร เพราะอะไรประเด็นนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่ใหญ่ แต่ปรากฏว่าประเด็นที่ใหญ่อย่างเงี้ย ดันไม่มีใครที่จะเอาเราไปพูด กลับกลายเป็นผมต้องไปนั่งอยู่ข้างถนน ตรงจุดเทียนเพราะอะไรเพราะบ้านเมือง มันมืดผมต้องมาแสดงให้ดูคุณคิดเหรอว่าผมอยากจะทำ แล้วผมไม่ทำแล้วผมผมจะทำยังไงเพราะตรงเนี้ย มันเหมือนคนวิ่งอ่ะ มันวิ่งมาครึ่งทางแล้วอ่ะ ผมก็จำเป็นต้องวิ่งต่อไปอ่ะ แต่หันไปข้างหลังไอ้ห่าไม่มีพวกวิ่งตามกูมาเลยเว้ย นี่ห่า มันวิ่งอยู่คนเดียวมันเดี่ยวเหงาเหงาโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวนะ ทีนี้เมื่อวานนี้ผมไปตั้งตรงตั้งทีอะไรผมก็กะว่าเออได้นายกออกถนนนี้มาเนี่ยผมก็จะ กวักมือเรียกยกมือไหว้ อ่ะก็คงจะอดทนกับ ท่าทีผมไม่ไหวมึง ก็เลยเรียกผมเข้าไป เอาคุยได้สิบห้านาทีอ้าวก็โอเค คุณคิดว่าคนธรรมดาประชาชนอย่างผมเนี่ยเข้าไปคุยกับคนเป็นนายกได้เนี่ยคุณคิดว่าเนี่ยผมเดินทางไปไกลพอไหม ถ้านายกรัฐมนตรีประเทศไทยยังจัดการเรื่องนี้ให้ผมไม่ได้เนี่ย ผมจะถามคุณง่ายๆว่าใคร ใครที่ผมควรจะไป มันไม่มีแล้ว นายกรัฐมนตรีคือผู้นำองค์กรสูงสุดของประเทศไทย และถ้าถามผมวันนี้ว่า มึงต้องไปหาคนอื่นหาใคร ยิงตรงหานายกเนี่ยผมก็อธิบายความให้ท่านฟังว่า ท่าน เรื่องจีนเทาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมันทำร้ายประเทศไทยอย่างที่ผมอธิบายวันนี้ทั้งหมด แต่ผมไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครเลย เมื่อวานนี้ผมออกมา คุณก็รู้ว่าผมอยู่ในถ้ำเสือผมจะไปพูดอะไรได้เยอะ นะ คนนู้นคนนี้ก็อยู่รอบข้างผมอยู่ จำไม่ได้เหรออ่าผมก็เคยไปนั่นน่ะอ่าอ่าอ่าทำเนียบอะ ที่ตอนประท้วงปปสผมก็โดนลุมซะละ ผมไปบ่อนเจ๊เพียวที่กิ่งเพชร ผมก็ลุมซะโดนลุมซะละ ผมรู้ว่าผมพูดได้แค่นั้น แต่การที่สื่อไปออกข่าวผมไม่ว่าหรอกครับ มันก็ถูกเป็นบางส่วนเพราะอะไร เพราะว่าท่านนายกก็อธิบายความให้คนอย่างผมฟังว่า องคาพยพของหน่วยงานรัฐมันใหญ่และต้องมีขั้นมีตอน วันนี้ผมมองท่านนายก ไม่ใช่ผมเปลี่ยนนะ ผมมองนายกเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเพราะอะไร เอาคุณตอบผมสิ เอามีใครตอบผมหน่อย
เป็นนักการเมืองมากขึ้นหรือเปล่า
เป็นนักการเมือง การเป็นนักการเมืองผมก็พูดแล้วว่าท่านจะแสดงบทบาทแบบเดิมไม่ได้การที่เป็นนักการเมืองท่านก็ต้องฟังประชาชนบ้างและประชาชนอย่างผมเนี่ย ประชาชนอย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้มาเพราะผมข้างหลังผมมีพรรคโน้นพรรคนี้ผมไม่มี ดังนั้นการที่ท่านจะเป็นนักการเมืองที่ดีได้ ฐาน ที่จะ สนับสนุนท่าน ก็คือประชาชนนั่นเอง วันนี้ท่านต้องเรียนรู้ในการที่จะรู้จักประชาชน ส่วนที่ท่าน จะอยู่ได้นานแค่ไหนหรือได้รับเลือกตั้งหรือเปล่า ผมก็บอกแล้วไงผมอยู่ต่อหน้าท่านผมก็ต้องบอกว่าเออผมให้กำลังใจท่านนะ เมื่อท่านเลือกเดินทางสายนักการเมืองแล้ว เมื่อท่านเลือกเดินทางนี้ ท่านต้องจัดการให้ผม เรื่องจีนเทา ท่านกำลังพูดถึงเรื่องครอบครัวถ้าผมก็บอกว่าผมพูดท่านก็บอกเฮ้ย ชูวิทย์ขอเวลาหน่อยเพราะว่าเขาไม่รู้ อ่าไม่รู้เรื่องนี้แต่ผบตรก็รับลูกในการที่จะไปสอบรถทัวร์ให้แล้ว ซึ่งณเวลานั้นน่ะ ผมก็ได้แค่นั้นแหละ คือจะเอาอะไรให้ผมเขย่าตัวเลยไหม ผมต้องอะไรได้แค่ไหนผมก็ได้แค่นั้นผมเป็นประชาชนธรรมดาผมเข้าไปได้สิบห้านาทีพูดได้แค่นั้น ผมก็ถือว่าโอเค การเมืองก็คือการเมืองแต่ผมไม่เกี่ยวผมไปในฐานะประชาชน ท่านให้ผมได้เท่านี้ผมในฐานะประชาชนผมก็ถือว่าผมได้เจรจาได้คุยได้เอาปัญหาของผมไปให้ หูนายกฟัง ส่วนนายกจะเชื่อผม หรือเชื่อใครเนี่ยผมไม่ทราบ ดังนั้นการแถลงข่าววันนี้เนี่ยผมแถลงข่าวหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์เพื่อไม่ให้ทันหลงทางเพราะว่ามันจะมีคนมาพูดมั่วแล้วเพราะระยะเวลามันสามเดือนแล้ว ตั้งแต่ผมเริ่มต้นจนจบสองผมรู้พูดเรื่องภาพรวมของจิ้งหลิงในการที่จะจัดการตู้ห่าว ว่าจะต้องมีพยานซึ่งพยานเขาก็มีอยู่นิดเดียวผมก็เอาเข้าไปเพิ่มให้ละ นักเที่ยวที่เขาปล่อยของเขาไปเอง คิว อาร์ Code ผมก็พูดให้คุณฟังแล้วว่ามันลิงก์กันยังไง นะครับไปโมเดิร์นเจ